ทั้งจองทั้งปล่อยออกรถ200ไม่ถอยได้ปรือจองวันนี้รับทันทีน้ำมันเต็มถังถือไม่ต้องยังเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะน้องเอเสรีไทยรถสวยศูนย์รวมรถเกรด A นะคะรถมือสองเกรด A วันนี้น้องเอมาพร้อมกับโปรดีๆโปรเด็ดวันที่23วันนี้วันเดียว จอง100ออกรถ100จัดน้ำมันให้เต็มถังวิ่งให้เครื่องยาวไปเลยค่ะ วันนี้บอกเลยว่าเด็ดจริง ๆ วันที่23พฤศจิกายนนะคะ วันนี้วันเดียวรับรถภายในเดือนนี้ โปรนี้นะคะ รีบยกหูกันได้เลย เดี๋ยวมาชมว่ามีคันไหนมั่งแล้วเลยให้จบแล้วแคปหน้าจอทักมาเลยว่าเล่คลิปนี้วันนี้นะคะ โปรเด็ดไม่ได้มีเท่านี้น้ำมันเครื่องท้ายให้ ออกไปแล้วให้อีก10,000เช็ครถ 30 จุดนะคะสำหรับตัวรถวันนี้บอกเลยว่าให้ออกรถรอยเดียว จองรอยเดียว มีตัง200ไม่มาถ้อยได้ปรือเดี๋ยวมาชมกันค่ะ มากันที่สายซิ่งก่อนเลยน้องๆหวั่นใจวัยรุ่นนะคะ อยากได้รถนะคะ ในส่วนของ Revo Cab คันนี้ ปี 2019 บอกเลยว่า 469,000 นะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ใครที่เอกสารคิดว่ายุ่งยาก ไม่ต้องเลยนะ ไม่มีประวัติหรือมีประวัติทักมาได้เลยสำหรับคันนี้แต่งล้อแม็กเวลไฮซี่ล้อแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ทุกคัน แล้วก็คันถัดมานะคะ ใครอยากได้สีขาว สีขาวเดิมโรงงานพี่เอก็มีให้นะคะสำหรับคันนี้ ด้านหน้านะคะ แต่งมาให้ชมนายทันสมัยเหมือนเจ้าบ้านเจ้าชองเหมือนได้ขี่รถไม่เหมือนเพื่อนแต่ว่าเราพ่นราคาพิเศษคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่489,000 บาทเป็นปี 2019 เหมือนกัน ปีไม่ไม่น้อยเกรด A ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องซ่อมจ้า มาที่ซี่นี้นะคะ เป็นซี่เท่าปี 2017 459,000 อยากได้เดิมเดิมๆเพิ่มเติมคือความสวย นี่เลยยางกระใส่ให้ไหม ซี่เท่าเดิมโรงงานนะคะ คันนี้เป็นตัว J Plus ได้ในส่วนของผ้าครบกระจกโครเมียมนะคะทันสมัยมากๆ แล้วก็ผ่อนถูกด้วยฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย อย่างผ่อน7,000กว่าบาทเท่านั้นไม่ต้องดาวน์ให้เปลืองนะคะ และสีขาวเดิมปี 18 ออกรถเพียง 100เหมือนกันคันนี้459,000 บาท ไม่บอกเลยว่า35,000ไม่ได้อีกแล้วพี่น้องเออคันนี้ก็เซอร์มาจอจริงๆใครชายโตนี่ถือว่าคุ้มมากๆเพราะว่าเจ้าของเดิมนี่แทบไม่ได้จับเลยให้ดูภายในสักนิดก็ได้เอา มาเลยมาเลย เบาะข้างล่างตึงเปรี้ยนะคะ ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ กับราคานี้ประหยัดเงินในกระเป๋าหลายบาทเลย ตอนนี้ ออปชั่นรุ่นนี้ก็จัดเต็ม ฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็นแอร์ระบบฟังเพลงอะไรสะดวกสบายนะคะ มาที่รถเล็กเครื่อง1,500แรงแต่ว่าพี่น้องเออเล็กจริงแต่แรงสำหรับ Toyota Vios 1.5 นะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 16 17 ราคาเริ่มต้นเพียง 349,000 บาทผ่อนประ มาณ 5,000 ปลายๆเท่านั้นนะคะ ออกรถ 100ใช้เลขนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจออกรถวีออสไม่ว่าจะเป็นสีขาวเดิมโรงงาน หรือสีเทานะ ปี 16 ที่อยู่ด้านหลังคันนี้ 359,000 บาท ไม่ลักมื่นทุกคันนะคะ ไม่น้อยเกรดเอทุกคัน รับประกันไม่เคยชนนักพลิกคว่ำน้ำท่วมที่นี่ไม่รับประตูเดิมกระโปรงเดิมนะคะ ไม่กรอไม่ถ้าใครตรวจเจอเอามาคืนที่นี่รับซื้อคืน100%เต็มจ้า มาที่เครื่อง1,200รุ่นน้องตัวเล็กแต่สเปคใครหลายๆคนสำหรับรุ่นนี้จอดง่ายเดินทางสะดวกสบายยามกับขั้นส่งลูกโรงเรียนหรือ สถานที่ทำงานที่แออัดรุ่นนี้บอกเลยว่าจอดคล่องนะคะสำหรับที่ได้มาเป็นรถปีไม่ใหม่น้อย ได้ปี 18 แต่ในราคาเพียง 300,000 ต้นๆบอกเลยว่าผ่อนประมาณ 5,000 นิดๆสำหรับรุ่นนี้ใครที่อยากผ่อนน้อยไม่เป็นภาระใครนะคะ เด็กที่เพิ่งจบใหม่ก็สามารถเอาไปได้สำหรับคันนี้นะคะ ปี 2018 329,000 บาท บอกเลยว่าไม่คันนี้อยู่ที่ 38,000 คุ้มสุดๆ ดีว่าไปแดงนัดเลย มาที่มิราจปี 2017 คันนี้บอกเลยว่าไม่เพียง 34,000 298,000 บาทผ่อน4,000ว่า ไม่เอาก็ไม่รู้ว่าพรื้แล้วคันนี้นะคะ เด็กจบไม่เอาไปใช้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูง เงินเดือนขั้นต่ำ9,000 ก็สามารถผ่อนรถได้แล้ว แบบนี้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับลูกคุณนะ เพราะว่าคันนี้ได้รถไม่ใหม่น้อย แล้วก็สำหรับเด็กที่เพิ่งออกไม่ขับรถยังไม่ฉับ รถมันก็ไม่สูงจนเกินไปนะคะลดความเสี่ยงในการภาระที่ว่ารถมันแพงเกินไปเอาไม้เด็กครับ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยจ้า นี่คือบางส่วนบอกเลยว่าคนขบวนวีออสมาให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวสีเทานะคะ มีจอดเรียงรายอยู่ทุกจุดของบริษัท ใครอยากได้ปีไหนราคากี่บาทเริ่มต้น300,000ต้นๆหรืออยากได้ปี 17 รุ่นไม่ทักมาเลยจ้า โทรมาด่วนที่เบอร์ 0950304 5 ได้เลยนะคะ เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากพร้อมโปรโมชั่นวันนี้วันเดียว 23 นะคะพฤศจิกาจอง 100 ออกรถ 100 น้ำมันเต็มถังสัดเจ้าไปเลยจ้า